ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับที่อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเนาะที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับ เอามื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับเป็นวันที่สิบสามนะครับสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ มาพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับ สี่ค่ำนะครับเป็นสี่ค่ำเดือนสามนะครับ อ้าวมื้ออื่นก็จะเป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับวันแห่งความรักนะครับเอา มื้อนี้ก็มาตามกันต่อนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับที่ให้แนวทางฮานอยหลังจากหยุดมาสี่มื้อแล้วครับเนาะสี่มื้อเต็มๆนะครับเนาะทางฮานอยเขาหยุดตรุษจีนนะครับ มื้อนี้เราก็สิมาให้แนวทางฮานอยคือเก่านะครับก่อนที่มึงครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม นำเด้อครับเด้อ อ่า เวลาแอดลง แนวทางบ่ว่าจะเป็นของอย่างของแอดเองนะครับมันจะได้แจ้งเตือนอยู่ทาง ของ เอฟ ซี นะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยอ่าตั้งแต่ สี่มื้อล่าสุดนะครับตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับก็รู้สึกว่าที่เขาอยู่สามน้อยนะครับ สามน้อยไปทางเก้าสาม เก้าสามสามเก้านะครับเนาะแล้วก็ห้าสามสามห้าแล้วก็ห้าหกหกห้านะครับเนาะแต่ผู้ติดตามแนวทางแอดก็คงสิโชคสิมานกันนี่นะครับ เอามื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางกันต่อนะครับแนวทางฮานอยมื้อนี้นะ เอาสำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้นะครับเด้อนะผู้ใดมักวิ่งมักรูดนะครับนะอย่าลืมหนึ่งนะครับมื้อนี้นะครับ เด่นไปทางหนึ่งนะครับวิ่งรูดได้ครับนำไปวิ่งไปรูดได้นะครับหนึ่งมีแท้ครับมื้อนี้เนาะ อ้าวส่วนจับออกมาให้นะครับเนาะจับออกมาให้กับมื้อนี้ก็มีศูนย์หนึ่งครับศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดครับเจ็ดแปด ศูนย์สี่ครับศูนย์สี่ หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่ สองหนึ่งครับสองหนึ่ง เก้าแปดครับเก้าแปดส่วนสามตัวนะครับเริ่มมื้อนี้ให้ไปทางเก้าเจ็ดแปดครับเก้าเจ็ดแปด อีกตัวหนึ่งกะเก้าเก้าแปดนะครับเก้าเก้าแปดเอานี่ก็เป็นแนวทางสามตัวเนาะ ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้นะครับตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ให้ไปทางเจ็ดแปดนะครับถ้าเจ็ดแปด หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่กับเก้าแปดนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นสามตัวให้ไปทางเก้าเจ็ดแปดนะครับเก้าเจ็ดแปด เอานี่ก็เป็นแนวทางที่แอดนำมาฝากนะครับผู้ใดมักก็จัดครับผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับ คลิปนี้ย้ำให้เขาด้วยครับเด้อบ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะฝากแนวทางการอ่าฝากช่องทางการวางแนวทางนะครับบ่ว่าจะเป็นอยู่ทาง Facebook นะครับกับเพจย่านาคีนะครับ อยู่ทาง YouTube กับช่องย่านาคีนะครับย่านาคีบารมีนำโชคนะครับมีชื่อเดียวนะครับเด้อระวังเพจปลอมนะครับเด้อเพจปลอม อ่าขึ้นมาแล้วก็แอบอ้าง แล้วก็เรี่ยไรทำบุญอิหยังนี่บ่แม่นเด้อครับเด้อ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง ไลน์ นะครับผู้ใดอยากทำบุญอ่าก็ ติดต่อทางย่าโดยตรงนะครับเด้อห้ามเป็นชื่อผู้อื่นนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากทำบุญนำย่านะครับเอามื้อนี้ก็โชคๆมั่นๆครับได้ทั้งร้อยทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ ท้ายกล่าวคำว่าสวัสดีครับ